Honda Wave 110i คันนี้นะครับ เปลี่ยนยางหลังเป็นยี่ห้อ Good Ride นะครับ แล้วก็นี่ครับเบอร์ 80 90 17 นะครับ ขอบ 17 ราคา 340 บาท เรามาดูอันเดิมกันจะเป็นลายเวฟนะครับ จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทำไฟหน้านะครับ มันติดเฉพาะไฟสูง คันนี้เคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อลงไฟต่ำแทนนะครับ ต้องต่อไฟใดไฟหนึ่งนะครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้เสีย เดี๋ยวจะเอาไฟต่ำแทน เพราะว่าไฟสูงมันสูงไปนะครับ แล้วก็หลอดมันจะขาดไปแล้ว เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนหลอดนะครับ ตอนนี้ใส่ยางใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับผ้าเบรกใหม่เปลี่ยนด้วยนะครับใส่ผ้าเบรกเข้าไปแล้วแล้วก็ล้างเช็ดดุมล้อนิดหน่อยครับ แล้วก็บริเวณแถวผ้าเบรกตรงนี้นะครับ แถวดุมล้อฝั่งนี้กำลังจะประกอบเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ต้องรื้อถอดไฟหน้าออกมานะครับ เพื่อที่จะใส่หลอดใหม่เข้าไปนะครับ ถอดชิ้นนี้ก่อนนะครับ นี่เราก็จะเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปครับ นี่เป็นหลอดใหม่ ใส่ก็สภาพดีทั้ง2ตัวนะครับ เรามาดูหลอดเก่า นี่ครับ หลอดเก่าจะดำๆนิดนึงครับ แล้วก็ไส้ขาดไปอันนึงก็คือไส้ไฟต่ำครับ ไส้ไฟต่ำจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ส่วนไส้ไฟสูงจะอยู่ด้านล่างนะครับ ครับ ส่วนการต่อนะครับเราก็จะจากที่เราจ้ำอยู่อย่างนี้ เราก็จะสลับมาจ้ำคู่ซ้ายนะครับ อันนี้จ้ำคู่ขวาอยู่จ้ำคู่ซ้ายขวามันอาจจะสลับกันได้เนาะ ปกติเราจ้ำเหลืองน้ำเงินนะครับ ต่อไปเราก็จะจ้ำต่อไปเราก็จะจ้ำเหลืองขาวนะครับ ตอนนี้จ้ำเหลืองน้ำเงินอยู่ เป็นการต่อตรงนะครับ เนื่องจากสวิตช์ตัวนี้มันเสียนะครับ จะลองฉีดน้ำยาโซแนกดูนะครับ บางทีอาจจะได้ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่หลอดไฟใหม่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็สวม ตัวขั้วแล้วก็ปิดยางหุ้มไว้แล้วสวมปลั๊กแถวตัวรองก่อนนะครับ แล้วก็สวม สวิตช์ตัวนี้เข้าไปนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอาการเปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง หรือไฟหน้าไม่ติดเลยนะครับ ให้เพื่อนนี่ นะครับ มันจะมี ล็อกซ้ายขวาเนาะ ให้ง้างล็อกซ้ายล็อกขวานะครับ ง้างนิดหน่อยแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ มันจะมี รอยต่อตรงนี้นะครับ อันนี้แสงไม่ได้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ ฉีดน้ำยาโซแนกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไว้เหมือนเดิม แล้วก็กดเปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันทำความสะอาด ตัวหน้าสัมผัสด้านในนะครับ มันก็จะ ได้เองนะครับ ตอนนี้ได้ละเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟสูงติดละ คราวนี้ไฟต่ำนะครับ ก็ เรียบร้อยครับผม เพื่อเป็นแนวทาง ส่วนชุดโซ่สเตอร์ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง โซ่สเตอร์ไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ว่าถัดโซ่ให้ อันนี้ใช้เป็นสเตอร์หลัง Honda นะครับ จะชุบแข็ง แล้วก็โซ่ DID เป็นตัวเล็กเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ ใช้มานาน เห็นว่าเบรก เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้